สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้าน ตะปูพี่น้องเนาะเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขต <coughs> ก็คือมีอันน่ะทาง ชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาแหละพี่น้องว่ามีครอบครัวหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่แหละเพื่อนหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ ถือว่า พอดีซ้ำคอกแบ้นี่แหละพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ในพี่แหละอยู่ในอันน่ะหิมป่าบิ๊ก พี่น้องเนาะ ส่วนหลายเฮือนก็มีแต่หลังน้อยกระป๊อกกระแป๊กไปสิแหล้วพี่น้อง อยู่ใน มันอยู่เข้ามาอีกลึกเนาะจากทางใหญ่เข้ามาก็ข้ามห้วยข้ามเซมาอีกพี่น้อง อยู่ชนบทนั่นแหละคันสิเว้าง่ายๆกันเนาะ บ่เตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นไปถามเบิ่งเพิ่นว่า ความเป็นไปเป็นมามันเป็นจั่งใดเฮือนซานคือหลังน้อยแท้พี่น้องเนาะ ครอบครัวเพิ่นอยู่กันจั่งใดพี่น้องเอ้ย ในหน้าตะกร้ามีอยู่บ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปถามเบิ่งเพิ่น พร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย <coughs> สบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดี นกน่ะ
เพื่อนเจ้าบ่นี่
เพื่อนเฮา
โอ้
เฮาทุกข์เฮายากข้าวก็บ่มี
โดยมายังสะกองเลย
อันนี้ดอยข้าวนี่ไปขอนำข้าว นำลูกนำหลาน
โดยโดย
นาก็บ่มีรถก็บ่มี ดินก็บ่มีเฮือนอยู่ก็บ่มีผ้าห่มก็บ่มี หมึกพริกก็บ่มีไปขอนำข้าวหมด เงินก็บ่มีเฮาทุกข์เฮายากเบิ่งหันเลี้ยงลูกห้าคนข้าวกินก็บ่มี
ใช้คือสามคนหนึ่งใช่ไปใช้อีกลูกคนหนึ่ง
ลูกเฮาไปหากิน สองคนไปหากิน
เดี๋ยวขอหนีบไม้หน่อย <coughs> เจ้าชื่อหยังเนาะ
ชื่อนาง
ชื่อนาง
เออ
อายุจักปีเลย
อายุ
โดยเลยพระชิเว้าเออ
โดย
เว้าเป็นอยู่บ่โดยนะ
เฮาเว้าโดย
บ่เคยเว้าบ่เดี๋ยวนี้
บ่เคยเว้าอายุ15ปี
เจ้าน่ะอายุ15ปี
เออ15
15อีหลีนี่
15อีหลีได้
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัว
โอ้15ปีมีลูก5คน
เออลูก5คน
โอ้ยเนาะ
เอ้า
จำบ่ได้หรือว่าจังไดเนี่ยเจ้า
จำได้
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 อายุก็จำได้
อายุก็จำได้
15ปีข้างใน
15ปีข้างแน่
บัดลูกสาวได้ซะจะนูจักปี
ลูกสาว12
ลูกสาว12
เออ
แม่15
แม่15
เออแสดงว่ามีลูกตั้งแต่อายุ3ปีพุ่น
เออเฮาเอาผัวยังน้อย
โอ้3ปีเอาผัวเลย
เออ3ปีเอาผัว
เออเอาจัดไปซะพี่น้องเอ้ยตามนั่นแหละ
โดย
ลูก12แม่ 15
ลูก 12เฮาแม่15
เออ เรื่องจริงบ่นี่บ่ได้ตัว
บ่ไปตัวได้อาย
เว้าแท้ๆนี่
เว้าแท้
โอ้ยเนาะ
ๆมึงลูกเฮา5คนน่ะเลี้ยงเอาข้าวกินก็บ่มีเฮือนอยู่ก็บ่มีบ่ห่มก็บ่มี
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลยหม้อแกงหน่อไม้ก็บ่มี
พากันอยู่ในได้นี่นะ
อยู่แบบนี้เฮาบ่มีเฮือนอยู่เบิ่ง
เฮือนไผซะนี่
เฮือนเฮา
แล้วจังบ่มีเฮือนอยู่ซะ
บ่มีเฮือนอยู่เฮาทุกข์เฮายาก
<laughs> อีหล่ามันหัวเลย หัวแม่เว้าแล้วจักเว้าได้ไรเนาะ
มันบ่ฮู้คำลาว
บ่ฮู้คำลาวบ่
บ่ได้
เอาเฮาเว้านี่เพิ่นบ่รู้จักบ่ซะบ่
บ่มันบ่ฮู้ได้
เข้าโรงเรียนอยู่บ่นะ
โรงเรียน
เข้าปหยังล่ะ
หากะป.4
มันนี่แล้วก็ฮู้อยู่ว่าแต่เราบ่ฮู้
มันบ่ฮู้ได้
อ๋อฮู้กว่าเจ้าอีกบ่จักว่าแต่เราบ่ฮู้
มันบ่ฮู้
อายุอันน่ะ12ปีใช่บ่
12
ชื่อหยังน่ะชื่อหยังล่ะ
ไก่ทอง
ไก่ทอง
เออ
หมอนี่ได้ซะ
สีวัน
สีวัน บอกให้เว้าโดยมาอีกเลย
โดย
เออ
โดยฮะมวย
โดยว่าสิ
โดยไป
อันน่ะผู้นี้ผู้กกบ่ใช้ผู้ต่อมาผู้ใด
ผู้กกผู้ต่อก็ผู้ชาย
ใช้ไปใช้
บ่เราไปลินแล้ว
ไปเล่น
เออ
อันนี้ผู้น้องผู้นี้บ่
น้องผู้นี้
อันนี้ผู้ล่าบ่หรือผู้ไทย
อันนี้ผู้ล่า
มันยังไอ้ขี้มูกขี้แตกผลึกพะโล
เออขี้มูกขี้มูกออก
โดย
โดย
เป็นวัดบ่เดี๋ยวนี้
เออเป็นวัดเงินก็บ่มี
บ่มีเงิน
บ่มีเงินที่ซื้อยานี่
โอ้บ่มีหยังเลยเนาะ
บ่มีหยังเลยได้หน้าก็บ่มีเฮ็ดได้
โอ้
มันทุกข์ยาก ข้าวกินก็บ่มี ไปคอมนำเขา
ข้าวอันนั้นก็อันกองอยู่ใช่อันข้าวยังอะนะข้าวยังข้าวเปลือกบ่นะ
เข้า เปลือกไปคอนำเขาหมด เฮาบ่มีน่ะ
ไปคอเอาบ่นะ
ไปขอได้
ไปขอได้หลายชอบอีหลีก็ไปขอเนาะ
ไปขอ เฮือนหลังเฮา เฮาบ่มีน่ะรถก็บ่มี
นาก็บ่มี
รถก็บ่มีเฮ็ดได้
บัดดินมึงอยู่ในดินของไผนี่
ดินเข้าได้
ดินเขานี่ดินไผพี่น้องบ่
โอ้ดินพี่น้องเฮา เฮาบ่มีดินได้
อ๋อขออยู่ซื่อๆ
ขออยู่ซื่อๆ
อ๋อ โดย พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
เออกินข้าว
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับ ผัก
กินกับผัก
เออ
โอ้แซ่บอยู่บ่กินกับผักกะ
โยย เออแซ่บ
แซ่บเฉยเนาะ
เหมือนจะเอากระตะแบะฮะอันน่ะให้เราเจอจัง ว่าน่าจัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คือมุมเมาแท้หมอนี่ก็บ่ได้อาบน้ำบ่อันนี้ฮะ ฮะ
บ่ได้อาบน้ำ
เป็นหยังคือบ่อาบน้ำนี่
จากน้ำเขา
พากันอยู่กันนอนแบบใดนอนอยู่ซี่เลยบ่นี่นอนแป้นนี่
นอนเป็นชาติก็บ่มี
โอ้ ยโพดโพโม่แตง
ชาติก็บ่มี
นี่หม่องให้อยู่ให้กินก็บ่หยังอันนี้ไม่หยังอันนี้หม้อนี่แจ่วบ่นี่
เห็ดแจ้ว
หวดนี่บ่หวดหนึ่งข้าว
เออนี่หวดหนึ่งเขา
โอ
เฮาบ่มีเงินสิซื้อ
้ พี่น้องเอ้ย นี่ก็โคกตำแจ่ว
มีติคกตำแจ้ว
เฮือนนี่ปลุกตะหึงเลย
ห้องแล้วเฮาบ่มียังมีเงินซื้อ
จักปีเลยนี่
5-6 ปีแล้ว
พี่น้องเอ้ยปวกกินบ่เลย
ปวกกินหมดแล้ว
ฉะนั้นก็จะพาลูกลงนี่แหละนี่เนาะ
เออ
โอ้ พี่น้องเอ้ย พากันนอนอยู่ในเป้นี่นอนกองกันอยู่บ่นี่
เออนอนกอง
ป้า
เฮาบ่มีสาดบ่มีผ้าห่มหนาวๆนี่
หนาวก็บ่มีผ้าห่มเลย
บ่มีผ้าห่มเลยได้
โอ้ โพดโพ พากันอยู่จังได๋กุ้มตุ้มกันอยู่นี่กอดกันนี่แหละเนาะ
กอดไม่กอด นอนวันเดียวเลย
บ่คุ้มกันอยู่นี่
<laughs>
ใช้พ่อเพิ่นไปใช้ซะ
อันนั้นพอเขาอยู่เฮือน เฮาทุกข์เฮายากอายเอ้ย
โดยผัวเจ้าก็เป็นคนบ้านนี่บ่เจ้าน่ะ
เออเฮาคนเฮาเฮือนหลังเฮาบ้านคนแก่นั่นนี่เฮาเอาบานตะโมบ
บ้านขอน้แก่น มาเอาผัวอยู่พี่
ผัว เอาผัวบ้านตะโมบ
จะมาอยู่เฮือนผัว
เออมาคนผัว
ผัวก็บ่ได้มีหยังบ่ซะให้นาตะกร้าเพิ่นบ่มีบ่
บ่มีหยังนาก็บ่มี
โอ้
พ่อมีพ่อแม่ก็บ่มีเฮาลูกกำพร้านากำพร้อย
กินอยู่บ่ล่ะขนมกินบ่
ตอบว่า เบิ่งเฮินอยู่
โดย พาลูกกันอยู่ได้จังได๋นี่เนาะ ป้าบิ๊กไผใส่ข้างหลังเจ้านี่
เฮาบ่มีในปาวิกนะ ปาวิกเอ้ยน้องเฮา
โดย ก็ขอยิน อยู่ดินคนอื่นเนาะ
เอออยู่ดินคนอื่น
โดย
เฮาบ่มีดิน
ดินของพี่น้องบ่
เออดินพี่น้องเฮายืม
ยืมเพิ่นอยู่
ยืมมันอยู่
อัน พ่อแม่ทั้งผัวก็ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่มีได้
เอ้า
บ่มี
เพิ่นไปไสล่ะ
หมดตายหมด
ตายหมดเลย
<laughs> เออตาย
ตายเบิดเลย
ตายหมดแล้ว
เอาล่ะเอาขนมนี่
เอ้า
กิน แกะปันกันกินปันกันกินปันกันกินแกะปันกันกิน
ขอบใจ ขอบใจบะโดยไป
หมอนี่เข้าโรงเรียนแล้วบ่
ยังบ่ได้
คือบ่ให้ลูกเข้านี่
มันบ่เข้า
บ่เข้า
มันติดพ่อแม่
ติดพ่อแม่
เออ
อ้าวติดก็บ่ได้เด้เฮ็ดต้องเข้าโรงเรียนแล้วบ่หมอใหญ่นั้นออกแล้วบ่น่ะ
บ่ได้ออกได้
ฮอดปหยังแล้วล่ะ
ปสี่
ป.4อ๋อ มักใหญ่หนึ่งหากฮอดป.4 นี่
<laughs>
อ๋อเพิ่นใหญ่ไวบ่อายุ12ปีคือใหญ่แท้จำบ่ได้บ่หรือจั่งใดนี่
จำได้ปะ
บ่เตียงว่ากลัวได้12ลูกแล้วนี่
โดยปะ
อ๋อ เอาล่ะอ่ะนี่ๆจบใหญ่นี่อ่ะ ปันกันกินแกะกินรถแกะกินรถปันกันให้น้องกินนำ
เอาแกะ แกะ
ปันให้น้องแกะให้น้องกินนะ
เฮาตกเฮายากบ่มี ข้าวกินก็บ่มี
ข้าวกินก็บ่มี
บ่มี ไปขอนำข้าวหมดข้าว
ไปขอเอา
ไปขอเอาเด้
ไปขอเอายังได้หลายโฉบอยู่ก็พอกินอยู่ดอกห่างกันน่ะเนาะ
เออ
ตำมาบ่น่ะหรือไปชีเอาบ่
สิเอา
โดย
ลูกหลายเฮาเลี้ยงบ่กุ้มเลี้ยงก็
คือเอาลายใส่ลูกน่ะ
หลาย
ฮะบ่ได้กินยาคุมบ่
กิน
เอากินคือได้ซะ
กินเฮากินยาเฮากินบ่ได้เฮามีแต่ซักเอา
ซักเอา
เออ
แล้วก็คือลูกก็คือออกอยู่
เอออ๋อเฮาปะยา
ปะยาแล้วลูกออกคือเก่าบัดนี้
ออกคือเก่า <laughs>
โอ้ เนาะ เสื้อผ้าลูกใส่ก็บ่มีบ่คือมอมแมมขาดบ่ได้โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่กันแบบอนาถาโลดเนาะโพดว่า หม้องอยู่หม้องนอนก็จักหม้องใดเป็นหม้องนอนหม้องใดหม้อง
บ่มีมันนอนเลยเด้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยมันมายุ่มมาย่วยกันเบิดเลย
มันบ่มีมันอยู่
เออ โอ้ยเนาะโพดโพแหละนี่ น้ำอาบใช้อยู่ใช้น้ำใช้น้ำช่วย
น้ำแช่
ใช้น้ำเชพู้
เออน้ำแช่
โดยบัดฟืนไฟบ่ได้มีบ่ไฟเยือง บ่ได้มีบ่
บ่มี
เฮ็ดได้ใช้กลางค่ำกลางคืน
มันบ่มีเงินชื่อ
บ่มีได้อยู่ไปงมกันไปนี่
เอองมกันไป
มันบ่จกตากันนึกกระทึกบ่ซะ
เออจกตากระจก
โอ้
มันบ่มี
ยเนาะ จกตากันนึกกระทึกแล้วลูกก็หลาย
ลูกก็หลาย
ลูกห้าคนรวมทั้งพ่อทั้งแม่เจ็ดคน
ห้าคน ทั้งพ่อทั้งแม่7 คน
นึ่งข้าวมื้อละสองหวดพู้นบ่
โอ้แน่นอนสองหวด
โอ้
ไปข้อนำเขา หลายเทื่อหลายทีก็มันหมดกิน
กินอย่างเดียวได้บ่นี่แซ่บบ่หำ ฮะ
ชอบด้วยแซ่บ
แซ่บบ่เออ
แซ่บ <laughs> มันบ่ฮู้ความลาวหมด
บ่มีไผรู้
บ่
แต่เอื้อยนี่พอรู้อยู่นี่เนาะ
เออเอ๋ยมันฮู้
เออๆๆๆ
เขาอาจารย์นะเขาความลาวหมด เข้าโรงเรียนตอนเฮามีข้าวลูกมันเข้าโรงเรียนตอนบ่มีมันบ่เข้า บ่มีข้าวกินมันนอน
บ่มีข้าวกินแหละนอนบ่ไปโรงเรียน
นอน บ่ได้ไปโรงเรียนแม่เฮาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มีข้าว
บ่มีข้าวกินแล้วก็อยู่ซื่อๆเนาะ
อยู่ซื่อๆ ไปตังดงตังป่าไปหากิน
มื้อนี้ไปหาหยังมื้อนี้
ไปหากิน
ไปหาหยังได้หยังมากิน
ได้ไปหา ผักไปหาไปเก็บหอยอยู่เช่
ใช้แนวกินไปหาน่ะ
ยัง ลูกเฮากับยังผู้หนึ่ง ลูกสาวเฮายังผู้หนึ่งไปหากิน
อ้าวลูกสาวมีอีกผู้หนึ่ง
ยังลูกสาวสาม
สามคนผู้นั้นจักปีผู้นั้น
ห้าก็8 ปี
แต่ผู้ใหญ่ชุดน่ะผู้นี้บ่
หลุดอันนี้
อ๋ออันนี้น่ะลูกกกบ่นี่
หลุดผู้นี้ นี่ลูกกก
อ๋อ โดยพากันกินแล้วข้าวเที่ยงมื้อนี้ข้าวเว้นมื้อนี้
มันบ่มีเขา
บ่มีข้าวบ่มีอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย
บ่มีเขาเบิ่งนี่ติบเขาบ่มี <laughs>
<laughs> บ่มีอีหลี โอ
โดย้
ตายแล้ว
ตายเฮา
โพดโพ
เอ้า
ทุกข์ก็ทุกข์อีหลีนี่เนาะ
ทุกอีหลี
บ่ได้ทุกข์ลิ้นๆเนาะ
บ่
โดย อีหล่าไปโรงเรียนนี่ใช้เงินมื้อเท่าใดล่ะ
มันบ่มีเงิน
บ่มีเงินบ่
บ่ จ้า
เอาสารบาวสิเอาเงินให้ไปซื้อโรงเรียนเด้อ ล่ะเอา
โดยนบมา
นบมือเอาแน่นบมือนบมือ
นบมา
เข้าโรงเรียนจะได้บ่ฮู้จักนบมือนี่อะ เอาไว้ไปซื้อกิน
มวยเจอจังอ่ะ มากจัง มวยยากจัง
โดย พี่น้องเอ้ยบ่ สังกะสีเก่าบ่
เออสังกะสีเก่า
เจ้าเก็บมาจะใช้นี่ ขาดจะป้องจะเป้งเบิดแหละ
มันขาดหมด
เจ้าเอามาจะใช้
เฮามางสังกะสีเฮา มาแม่เฮาก็อยู่บ้านคนแก่น
พ่อแม่เจ้าก็ยังอยู่เบิดทุกคนบ่
พ่อแม่เฮาอยู่บ้านคนแก่นมี
มี
ยัง
แต่ว่าพ่อแม่ทั้งผัวเด้อซะ
บ่มี
ตายเบิดแหละ
ตายหมด
<laughs> โอ้โดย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 
เจ้า
พ่อแม่ทั้งเจ้าน่ะมี
มียังสองเท่าอะนะ
ยังสองเท่า
เออ
พี่น้องเจ้าบ่มีบ่ซะ
พี่น้องเฮามี
จักคนพี่น้องเจ้า
สอง
เจ้าเป็นลูกหล้าบ่ลูกกก
เฮาลูกหล้า
อ๋อ แต่เก่าลูกหล้าคืออยู่นำแม่ อันนี้คือ
บ่ได้อยู่นำแม่ เฮาเมือเฮือนผัว
โดย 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 อ่ะ มีไป เอาไปต้มกินเด้อ เดี๋ยวเฮา
เจ้า ดอกเฮาก็อยู่จ้านี่
เอ้า กับผ้าห่มนี่ เห็นว่าบ่มีผ้าห่ม
เออ ผ้าห่มบ่มี
ขอบใจเป็นอยู่บ่นี่
ขอบใจ
นี่ อวยพรเป็นอยู่บ่ อวยพร
อวยพรนะ
ฮะ
<laughs> โชคดี ไปเด้อ
เว้าก็บ่เป็น บัดนี้ยังอยาก โอ้ย เอาให้อยู่บ่ของนี่ อวยพรก็บ่เป็นนี่
มันจะจังเฮาหมอย
กับมันเครื่องของนี่ก็เป็นเงินของพระอาจารย์ดมพี่น้อง อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ หรือว่าดวงตาดม เพิ่นฝากไว้ให้บ่าวเตียงซื้อเครื่องซื้อของ แล้วพวกผ้าห่ม อันนี้ก็ผ้าห่มแบบผืนน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ให้เพิ่นแบ่งปันกัน แล้วก็ผืนใหญ่ผืนหนึ่ง มีหมี่แก๊สหนึ่ง แล้วก็เงิน 50,000 เฮาสิเอาให้เจ้าเด้อ เด้อ เอา ฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่ ขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่ ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย อวยพร เอ้า มันจะกระจัง มันมากกระจัง
บ่เป็นบ่อวยพรน่ะ ขอบมุกขอบใจเพิ่นน่ะ เว้าดู
ขอบใจเด้อนะ
เจ้าหั่นน่ะ เจ้าหั่นน่ะ เจ้าหั่นแหละเว้านะ
ขอบมุกขอบใจ ให้ร่ำให้รวย
เออ ฉะนั้นแหละ เอ้า โดย บ่เคยเว้าบ่หรือจั่งใด
บ่ เฮาบ่เคยเว้า
บ่เคยบ่ไปผูกแขนคนเด้อซะ เวลาไปผูกแขนเพิ่นเว้าแนวใด
เฮาบ่ได้ผูกแขน
เอ้า บัดผูกแขนเพิ่นกินดอกกินดอง เจ้าบ่ได้อวยพรให้เพิ่นบ่
บ่
ผูกแล้วแล้วเลย
แล้วเลย
เออ <laughs> เอาซะ บ่เป็นหยังดอก เฮาขอตัวเมือก่อนเด้อซะบัดนี้เด้อ
เออ สบายดี
โดย โดย โดย
ให้โชคให้มาน
โดย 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 เอา สู้ๆ เด้อเอ้ยเด้อ
เออ โดย โดย จ้ะ โดย
โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวเตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งดวงตาดมเพิ่นอยู่ฝั่งไทย เพิ่นฝากเงินให้บ่าวเตียงซื้อเครื่องซื้อของเนาะ ในมื้อนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆ ท่าน เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามพี่น้องเนาะ ที่ได้ร่วมสมทบทุนเข้ามาพี่น้องเอ้ย สำหรับครอบครัวของเอื้อยเพิ่นนี่ก็เอื้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย กว่าแหละอายุ <laughs> มันละว่า 15 ปีบ่แม่นดอก เราจำบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต่ำกว่า 30-40 พี่น้องเอ้ย ลูกเราก็ 10 บ่เตียงคิดว่าลูกเราก็ได้แล้ว 14-15 ปีพี่น้องเนาะ แต่เราจำบ่ได้ เพิ่นสิเป็นคนจังซี่แหละพี่น้องส่วนหลายอยู่แต่ลาวเทิงเนาะเว้ากะกึกกะกะก็ไปกลับมาวนไปวนมาพี่น้องแต่ก็ทุกข์ยากอีหลีแหละ ที่อยู่ที่นอนเบิ่งนี่ก็เฮือนซานก็ยังบ่มีหยังพี่น้องแต่ว่า ก็สุดแต่ว่าเว้าบ่เป็นเนาะเว้ากะกึกกะกะ พี่น้องจักสิว่าจังได๋บ่เตียงกะ ครอบครัวแล้วก็ลูก5คนแล้วก็ พ่อแม่เป็น7คนเนาะทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ย แบบพี่น้องเห็นนำกันนี่แหละเนาะ สุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้นาแต่ก้าก็บ่มีข้าวน้ำก็ไปขอข้าวกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสุดๆอยู่ในหมู่บ้านครอบครัวนี่กับพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ